ประโยชน์ครับ สวยงามทีเดียวครับ สองดอกครับ อ่าสาธุ ดอกกระเจียวหน้าออฟฟิศเรานี่ครับ บานสวยงามนะครับเดี๋ยวจะขอสักสองดอกนะครับ เดี๋ยวไปถวายพระครับ เอาดอกใหญ่นี่กันเนาะ ขอหน้าแม่หนูนะ ได้มาแล้วครับ สองดอกเดี๋ยวจัดการกันครับ มาขอกวักมรกตสักสองแง่งนะครับนี่กำลังสวยเลย ประโยชน์ครับ สวยงามทีเดียวครับ สองดอกครับ อ่าสาธุ